ช่วงนี้คนนิยมลงทุนอสังหากันจังเลย มันดียังไงพี่
อ๋อผมว่านะครับตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนได้เรียนรู้แล้วว่าเราไม่สามารถมีรายได้จากช่องทางเดียวได้เนาะแล้วก็อสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นช่องทางหนึ่งในลงทุนที่สามารถสร้างผลกำไรได้แบบยั่งยืนแล้วก็สามารถสร้างผลกำไรที่แบบเป็นกอบเป็นกำได้นะครับ
ยังไงบ้างครับ
ก็พูดถึงเนี่ยมันมีรูปแบบในการลงทุนที่หลากหลายนะครับคนที่มีเงินน้อยก็สามารถที่จะ เข้ามาในวงการนี้ได้โดยง่ายนะครับแล้วก็สำหรับคนที่แบบว่ามีเม็ดเงินอยู่แล้วมีเงินลงทุนอยู่แล้วเนี่ยสามารถสร้างผลกำไรได้เป็น10เท่าหรือ100เท่าได้เลย
ใน part ของคนน้อยเขาจะเริ่มยังไงพี่โจ
สำหรับคนที่แบบว่าไม่มีเงินทุนเลยนะครับจริงๆแล้ววิธีการเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดเลยก็คือเข้าไปเป็นนายหน้าหรือเป็นคนช่วยในการทำให้เกิดการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์หรือแลกเปลี่ยนทรัพย์ให้กับคนที่เขาไม่มีความรู้ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราศึกษาหรือว่าทุ่มเทกับตัวเองในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องข้อกำหนดในการขายหรือโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยเราสามารถที่จะไปช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีความรู้ได้แล้วก็ได้ผลตอบแทนมาเป็นค่าคอมมิชชั่นครับ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
โดยเฉลี่ยนะครับ 3% ถึง 10% เลยนะครับสำหรับแล้วแต่ว่า skill หรือว่าความสามารถของนายหน้าคนนั้นเองครับ
โอเคแล้วนอกจากนายหน้าแล้วถ้าเราเริ่มมีเงินสักระดับหนึ่งแล้วเราควรไปต่อยังไงครับถ้าเราอยากลงทุนอสังหา
จริงๆแล้วนายหน้าเนี่ยเพดานของมันก็อยู่ที่ค่าคอมมิชชั่นตรงนี้เนาะ3-10%ใช่ไหมครับสำหรับคนที่แบบว่าเริ่มมองเห็นว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยเขาอยากจะแบบว่าเป็นนักลงทุนเองหรือคุมความเขาเรียกว่าคุมเกมเองนะครับเป็นเจ้าของทรัพย์เองเนี่ยเขาจะสามารถที่แบบว่ามาลงทุนเป็นนักลงทุนแบบปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือ renovate ทำเกม flipping ก็ได้หรือว่าไปลักษณะของการแบบแปรสภาพของอสังหาริมทรัพย์เป็นรูปแบบอื่นๆเพื่อนำไปขายต่อได้
แล้วส่วนมาก success path ของนักลงทุนอสังหาที่ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยเขาเริ่มต้นยังไงแล้วเขาไปจบที่ตรงไหนครับ
ปกตินะครับถ้าเกิดว่าเราดูจากในท้องตลาดนะครับเราจะเห็นชื่อของผู้ที่แบบว่าประสบความสำเร็จในเป็นคนรวยเป็นคนที่มีความมั่งคั่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์กันซะเยอะเพราะรูปแบบธุรกิจแบบนี้สามารถเข้าสู่รูปแบบของการดึงระดมทุนกับธนาคารได้แล้วก็เข้าจดเป็นบริษัทมหาชนได้ด้วยเช่นกันนะครับก็จะเห็นว่าอย่างบริษัทดังๆอย่างพวกแสนสิริหรือว่า Land and House เนี่ยก็จะเป็นบริษัทมหาชนที่เป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ครับ
แล้วเริ่มต้นยังไงครับมาถึงเป็นนักพัฒนาเลยไหมหรือคนส่วนใหญ่แบบคนธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยจะเริ่มต้นไปเป็นนักพัฒนาเริ่มต้นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วถ้าเกิดพูดถึงสมัยก่อนเนี่ยใครที่อยากจะเริ่มต้นเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ยอมรับเลยว่าต้องมีเงินก้อนนะต้องซื้อที่ดินมาแล้วคุณต้องพัฒนาเปลี่ยนแปลงแปรสภาพจากที่ดินเป็นบ้านเป็นโครงการเพื่อที่จะขายเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเป็นนักพัฒนาได้โดยที่แบบว่ามีเงินทุนน้อยๆได้ด้วยเช่นกันนะครับก็อย่างเช่นแบบว่าเราสามารถที่จะแบบว่า
อืม
มาสร้างบ้านขายในลักษณะของการกู้สั่งสร้างให้กับคนที่เป็นลูกค้าที่อยากจะซื้อบ้านโดยที่เราเป็นผู้ประสานงานกับเจ้าของที่ดินและโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียวก็สามารถทำได้ครับ
โอเค เยี่ยมไปคำถามถัดไป